วันนี้เรามาดูรูปทรงของโลโก้นะครับ ว่า รูปทรงนี้เป็นรูปทรงที่เป็นมงคลตามหลักฮวงจุ้ยหรือไม่นะครับ อันนี้อาจารย์ก็เริ่มเขียนครับ รูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส กับรูปทรงวงกลมที่อยู่ด้วยกันนะครับ ก็จะเป็น รูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นธาตุดิน ส่วนวงกลมเป็นธาตุทองนะครับ ที่ใช้ในการออกแบบโลโก้นะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่มีความเป็นมงคลนะครับ ต่อตามหลักฮวงจุ้ย อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ ในการออกแบบโลโก้ฮวงจุ้ยเบื้องต้นนะครับ เราควรที่จะรู้รูปทรง ว่าเป็นธาตุที่ส่งเสริมกันหรือไม่ ก็จะเกิดผลดีต่อธุรกิจของท่านนะครับ หรือดวงชะตาของท่านนะครับ รูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสกับรูปทรงวงกลมธาตุ ดินส่งเสริมธาตุทอง ก็จะทำให้ ความคิดสร้างสรรค์ของท่านนะครับ มีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำจุนอย่างดีนะครับ ในการทำธุรกิจนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเบื้องต้นนะครับ ในการออกแบบโลโก้ฮวงจุ้ย ท่านใดสนใจออกแบบโลโก้ฮวงจุ้ยก็ ทักติดต่ออาจารย์มาได้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ